วันนี้มีข่าวมาแจ้งเกี่ยวกับกล้อง Sony A7 Mark IV นะครับว่ามันมีการอัปเดตเฟิร์มแวร์มาแล้วครับ จากตอนแรกเป็นเวอร์ชัน1.0 นะครับ ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน1.01 1.01 เฮ้ย 1.01 นะครับ เป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่เขาออกมาเพื่อที่จะแก้ในระบบของ Auto Focus ให้มันมีความว่องไวมากยิ่งขึ้นนะครับ ทุกคนอัปเดตกันหรือยังนะครับ ถ้าใครยังไม่อัปเดตนะครับ ผมจะพาทุกคนไปอัปเดต ซึ่งผมเคยทำคลิปอัปเดตเฟิร์มแวร์กล้อง Sony แล้ว แต่เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนไปอัปเดตกันอีกหนึ่งรอบนะครับ โดยสิ่งที่ต้องเตรียมอย่างแรกเลยก็คือการชาร์จแบตกล้องครับ ชาร์จแบตให้เต็มก่อนเลยนะครับ ก่อนที่จะอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ อย่างที่2เนี่ยให้หาสาย USB นะครับที่เป็นหัว Type C หรือว่า Micro USB ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นสายของกล้อง Sony เองนะครับ เป็นสายของอะไรก็ได้นะ สามารถนำมาใช้ได้หมดเลยนะครับ ก็ใช้แค่นี้นะครับ จากนั้นเราก็ทำการนำกล้องเนี่ยไปเสียบกับเจ้าตัวคอมนะครับ แล้วเปลี่ยนเป็นแบบ Mass Storage ให้เรียบร้อยนะ จากนั้นเนี่ยเราจะไปที่หน้าเว็บ Sony กันนะครับ มาที่หน้าเว็บของ Sony นะครับ ไปที่ Alpha 7 Mark IV ไปที่การสนับสนุนนะครับDriver และ Software เดี๋ยวยังไงผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนที่ด้านล่างคลิปอีกหนึ่งรอบนะครับ เห็นไหมว่าตอนนี้มันเป็นเวอร์ชัน1.0.1 นะครับ เราก็เลือกว่าเราใช้ระบบไหนนะ ผมใช้ระบบ Windows นะครับ ใครที่ใช้ระบบ Mac ก็เลือกระบบ Mac นะ มาแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่าเขาปรับปรุงอะไรบ้างในเวอร์ชันนี้นะครับ อย่างแรกคือปรับปรุงความแม่นยำของคุณสมบัติ Eye Auto Focus เอ้ยสำหรับผมก็ว่ามันก็ไวแล้วนะ อาจจะปรับปรุงเรื่องความเสถียรหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แก้ไขปัญหาที่ท่านไม่สามารถใช้ได้เมื่อใช้เลนส์ 28-60 นะครับ น่าจะเป็นเลนส์ kit หรือเปล่า แล้วก็ปรับปรุงเสถียรภาพการใช้งานกล้องนะครับ ก็คือเหมือนปรับอะไรเล็กๆน้อยๆแหละ ประมาณนั้นนะ โอเคนะครับ วิธีการก็คือให้ทุกคนดาวน์โหลดตรงนี้นะครับปุ๊บ พอดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ นี่นะครับ อัปเดตเฟิร์มแวร์ตรงนี้เนาะ ทุกคนก็กดเข้าไปครับ ทีนี้ให้ทุกคนเนี่ยกด next ไปเลยนะ ซึ่งถ้าเกิดใครที่เชื่อมต่อกล้องกับตัวคอมแล้วเนี่ย เวลากด next ไปเนี่ย มันก็จะเชื่อมต่อแล้วก็ทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์โดยอัตโนมัติเลยนะครับ เราก็แค่นั่งรอเฉยๆนะ จากนั้นเราก็จะไปกด finish นะ แต่ว่าผมอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมขอข้ามไปนะครับ และเพียงเท่านี้ครับ คุณก็จะได้กล้องที่อัปเดตเฟิร์มแวร์เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ มีการปรับปรุง Eye Auto Focus ทำให้โฟกัสได้ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นจริงหรือเปล่า ไหนดูซิ เวฟเวฟวับ วับ เฮ้ยก็ไวอยู่ก็ยังไวเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีการปรับปรุงการใช้เสถียรภาพในการใช้งานกล้องนะครับ ก็ทำให้กล้องเราเนี่ยมีอาการที่มันดีขึ้นแหละอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Drunk Story หน่อยนะครับ ใครที่ ติดตรงไหนนะครับ คอมเมนต์สอบถามผมที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ พูดคุยกันได้นะครับ ทุกคลิปเลยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ